การขอใบป .3 นั้น ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก เอกสารนะครับ ให้เตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปอำเภอนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการกลับไปแก้ไขไปไปมาๆนะครับ เหมือนที่ผมทำครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จันเดีย and Weapon อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการขอใบป .3 นะครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แสดงว่าท่าน เป็นผู้ที่มีความเริ่มต้นสนใจเกี่ยวกับ อาวุธปืนนะครับ จนอยากจะได้ปืนสักหนึ่งกระบอกนะครับ สักกระบอกหนึ่งหรือสองกระบอกสามกระบอกแล้วแต่ นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วก็จะแนะนำนะครับ ในส่วนของการเตรียมตัวแล้วก็เอกสารต่างๆ มาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ที่จะครอบครองอาวุธปืนได้นั้น จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ ตาม บทกฎหมายตามระเบียบที่ กำหนดไว้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะมีและใช้อาวุธปืนนะครับ หนึ่งนะครับ ต้องบรรลุนิติภาวะนะครับ การบรรลุนิติภาวะนะครับ มีด้วยกันหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ จะบรรลุนิติภาวะในช่วงอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเป็นเพศหญิง ก็ต้องมาดูว่าบรรลุนิติภาวะ ด้วยการสมรส หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่เขาจะ ตีความไปว่ายังไงนะครับ แต่ อายุขั้นต่ำก็ขอเป็นอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้วกันนะครับ แต่ที่จริงอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่าอายุ ยี่สิบ ปีนี้สามารถ ขอใบป .3 ได้นะครับ ยังไม่เคยเห็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอายุที่ทำงานแล้วนะครับ อาจจะ ยี่สิบห้า ปีสักผมว่าสัก ยี่สิบห้า ปีน่าจะพอดีนะครับ ในการขอใบอนุญาตในการซื้อปืนนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีนี้น่าจะยังน้อยไป เจ้าหน้าที่น่าจะไม่ค่อยพิจารณาให้นะครับ เพราะว่าหนึ่งอาจจะยังเรียนไม่จบ หรืออาจจะ ศึกษาอยู่ในระดับที่ ต่ำกว่าปริญญาอะไรเงี้ยนะครับ อย่างน้อยก็ปริญญาตรีอะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็อายุสัก ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่า เจ้าหน้าที่น่าจะพิจารณาให้นะครับ ต่อมานะครับ สภาพร่างกายปกติไม่ทุพพลภาพนะครับคำว่าทุพพลภาพก็หมายถึงว่าอาจจะไม่แขนขาดขาขาดอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าตาบอดอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะขออาวุธปืนไม่ได้นะครับ เนื่องจากสภาพร่างกายท่านไม่พร้อมที่จะ ครอบครองอาวุธปืนนะครับ ต่อมาข้อที่สามนะครับ ไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะครับ อันนี้ ต้องมาพิจารณาดู ส่วนใหญ่อาการพวกนี้นะครับ มอง ดูกันเนี่ยก็น่าจะรับรู้ได้ว่าแต่ละคน มีสติสัมปชัญญะดีไหมนะครับ อย่างอำเภอที่ผมอยู่เนี่ยเขาถ้าเข้าไปเนี่ยเขาจะให้เข้าไป สัมภาษณ์กับนายอำเภอก่อนเลยนะครับนายอำเภอก็ จะสัมภาษณ์ก่อนเขาก็จะดูว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติตรงตามนี้ไหมนะครับถ้าเป็นบุคคลไร้ความสามารถวิกลจริต จิตฟั่นเฟือนอะไรเงี้ยเป็นโรคจิตหรือเปล่า จะเอาอาวุธปืนไปทำร้ายใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ต้องพิจารณาส่วนนี้ด้วยนะครับ ข้อที่สี่ครับ จะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้าน และมีถิ่นที่อยู่เป็นประจำในท้องถิ่น ไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับบางที ตรงนี้นะครับ กรณีที่ อำเภอเก่าเราขอใบปสามยากหรือว่ากรณีที่เราไม่สะดวกในการเดินทางอย่างผมเนี่ยไม่สะดวกในการเดินทางที่จะ ไปทำใบปสามในภูมิลำเนาเดิมผมก็ทำเรื่องย้ายมาอยู่อำเภอที่ผมสะดวกนะครับขอเข้าทะเบียนบ้านที่ผมใกล้ที่สุดนะครับ แล้วผมก็ต้องรอนะครับ หกเดือนตอนนี้ก็เป็นช่วงช่วงที่ผมรอหกเดือนนี่แหละครับอ่ามันจะมีเขียนระบุไว้ด้วยนะครับถ้าเราเป็นคนที่ทำงานไม่อยู่กับที่เช่น พนักงานขับรถ อ่าอันนี้ต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าต้องมีถิ่นที่อยู่ประจำนะครับไม่ใช่ว่า มีทะเบียนบ้านอยู่เมืองไทยแต่ไปต่างประเทศไปขับรถไปต่างจังหวัดบ่อยๆต้องเดินทางบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องทิ้งปืนไว้ที่บ้านหรือ เขาอาจจะมองว่าเราอาจจะพก ติดรถติดอะไรไปด้วยอย่างนี้นะครับเขาก็เลยต้อง ให้ เรามีถิ่นที่อยู่ประจำ นะครับถ้าใครมีอาชีพที่ต้องขับรถหรือว่าเดินทางบ่อยๆเนี่ย เขาอาจจะไม่พิจารณาให้นะครับ ข้อที่ห้าครับก็คือจะต้องไม่เคยต้องโทษจำคุกคดีอาญาคนที่เคยติดคุกนะครับคนที่เคย ต้องคดีอาญานะครับก็หมดสิทธิ์ในการซื้อปืนนะครับ ต้องมาดูว่าเป็นคดีอะไรถ้าเป็นคดีอาญาก็ไม่สามารถซื้อปืนได้นะครับอันนี้คือคุณสมบัติของ ผู้ที่จะไปขอใบปสามนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของเอกสาร เอกสารนะครับ ให้เตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปอำเภอนะครับ ศึกษาข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับดูแบบฟอร์มเพราะว่า อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ดูแบบฟอร์มมาก่อนผมไม่มีแบบฟอร์มเป็นตัวอย่าง ผมก็ทำผิดๆถูกๆไปกลับมาแก้ไม่รู้กี่รอบนะครับในคลิปที่ผมเคยอัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าเอกสารผมมันมันผิดพลาดตรงไหนถิ่นที่อยู่ผมอยู่ไกลจากที่ทำงานมากนี่นะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาเลยก็คือ ถ้ามันจะต้องเดินทางไปไปมาๆแก้ไขเอกสารบ่อยๆแบบนี้ก็คือ ย้ายถิ่นที่อยู่ดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากในการเดินทางไปแก้ไขเอกสารนะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดในส่วนของข้าราชการก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง แล้วก็สำเนาเอาไปด้วยนะครับ สักเผื่อไว้สักสองชุดก็ได้ ถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยให้อยู่ในแผ่นเดียว แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อย อาจจะเขียนระบุไว้ด้วยว่าใช้สำหรับ การขออนุญาตซื้ออาวุธปืน หรือมีและใช้อาวุธปืนนะครับ เขียนระบุไว้นะครับ ต่อมานะครับ ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านก็เอาทั้งตัวจริงแล้วก็สำเนาไปด้วย ก็ถ่ายเอกสารเหมือนกันกับบัตรประชาชนครับ เอาตัวจริงไปด้วย แล้วก็เอาสำเนาไปด้วยนะครับ สักสองฉบับหรือสองชุดเผื่อไว้นะครับ หนังสือรับรองความประพฤตินะครับของข้าราชการเนี่ยต้องมีหนังสือรับรองความประพฤติจากผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดนะครับ บางอำเภอนะครับ อย่างข้าราชการครูนะครับ อย่างที่ผมเป็นเนี่ย ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้นะครับ ก็ลองไปถามอำเภอภูมิลำเนาของท่านดูนะครับ ว่าผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดที่ต้องเซ็นรับรองความประพฤติให้เนี่ยต้องอยู่ระดับผู้อำนวยการหรือสูงกว่าผู้อำนวยการนะครับ หรือถ้าเป็นข้าราชการอื่นนะครับ ก็ลองสอบถามที่ว่าการอำเภอดูว่าต้องให้ใครเป็นคนเซ็นนะครับ อย่างอบตอย่างเงี้ยต้องเป็นนายกอบตหรือเปล่า หรือว่าเป็นปลัดหรือว่าสูงกว่านั้นนะครับ ก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองไปสอบถามดูนะครับ แล้วก็ไปดูแบบฟอร์มด้วยนะครับ ขอตัวอย่างแบบฟอร์มที่ถูกต้องมาเลยนะครับ แล้วเราก็ถ้าเขามีไฟล์ให้ก็เอาไฟล์มาเลย ถ้าเขามีเป็นแบบฟอร์มให้เราก็ถ่ายรูปแล้วก็ มานั่งพิมพ์เอาเองก็ได้นะครับ หรือว่าให้เจ้าหน้าที่ธุรการทำให้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการกลับไปแก้ไขไปไปมาๆนะครับ เหมือนที่ผมทำครับ ขอดูแบบฟอร์มที่ถูกต้องจากเขาเลย ไม่ต้องอายที่จะถามนะครับ ถามไปเลยแบบฟอร์มมันเป็นแบบไหน ต่อมานะครับ บัตรข้าราชการนะครับ เอาบัตรข้าราชการไปด้วยนะครับ อันนี้คือส่วนของ ข้าราชการ มาดูในส่วนของประชาชนนะครับ ประชาชนทั่วไปก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง สำเนา แล้วก็ถ่ายเอกสารไปเผื่อไว้สักสองชุดนะครับ แล้วก็มีทะเบียนบ้านตัวจริง แล้วก็สำเนานะครับ ก็จะมีหนังสือรับรองความประพฤติเหมือนกันนะครับ หนังสือรับรองความประพฤติเนี่ย ของประชาชนก็ต้องให้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ หรือข้าราชการระดับ ซี หก ขึ้นไปในการเซ็นรับรองความประพฤติให้นะครับ ส่วนแบบฟอร์มเนี่ยหาโหลดเอาใน Google อาจจะมีหรือว่าผู้ใหญ่บ้านอาจจะมีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านอาจจะเคยทำแล้วก็ลองไปถามผู้ใหญ่บ้านดูนะครับ ก็ลองเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้ใหญ่บ้านดูให้ท่านรับรองความประพฤติให้หน่อย ถ้ารู้จักกันอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือว่าถ้าถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่สะดวกก็ให้เป็นข้าราชการระดับ ซี หก ขึ้นไปนะครับ เอกสารเพิ่มเติมภาคประชาชนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมาอีกก็คือ เอกสารรับรองการทำงานครับ อาจจะให้เจ้านายหรือว่าบริษัทนะครับ เป็นคน ออกใบรับรองตรงนี้ให้นะครับ อาจจะในนั้นอาจจะระบุว่าเราทำงานมาแล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ อายุงานกี่เดือนนะครับ มีเงินเดือนเท่าไหร่ จากนั้นก็ต้องใช้สลิปเงินเดือนอีกหกเดือนนะครับ เตรียมไปเลยสักหกเดือนนะครับ เผื่อ เจ้าหน้าที่เขาถามเราก็จะได้มี ตัวนี้ไปรับรองนะครับ เป็นสลิปเงินเดือน แล้วก็อีกอันนึงก็คือนะครับ ถ้าเราทำมาค้าขายหรือว่าประกอบอาชีพ อื่นที่ไม่ใช่งานประจำนะครับ เราก็ต้อง มีเอกสาร หลักฐานการประกอบกิจการนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีเราก็เอารูปถ่าย หน้าร้านหรือว่า ลักษณะของงานที่เราทำนะครับ เพื่อที่จะไปตอบคำถามให้กับเจ้าหน้าที่หรือว่านายอำเภอ ครับว่าเราทำงานอะไรมีความจำเป็นขนาดไหนที่ต้องใช้ปืน นะครับ เราก็ไปอธิบายให้นายอำเภอหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับงานของเราอีกก็เตรียมไปให้หมดเลยนะครับ ถ้าเรามีรายได้เสริมมีอาชีพเสริมอะไรเราก็ ไปอธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังเพื่อที่จะให้เขาเข้าใจในลักษณะงานของเราครับผมอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าเป็นภาคประชาชนนะครับ รวมถึงข้าราชการด้วยนะครับ เราเอาทรัพย์สินเราไปให้เขาดูด้วยนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดิน บ้าน บัญชีทรัพย์สินต่างๆ สมุดบัญชีธนาคารที่มีเงินฝาก เยอะๆนะครับ มีอะไรอีก ช้างม้าวัวควาย อันนี้เราอาจจะต้องแนบรูปประกอบไปด้วยนะครับ ว่าเรามีทรัพย์สินขนาดไหน เพราะว่าการขอใบอนุญาต ที่จะซื้อปืนเนี่ย ถ้าเราระบุไว้ว่าเป็นการเพื่อปกป้องเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย เราจะต้องชี้แจงว่าเรามีทรัพย์สินขนาดไหน บ้านเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิด เหตุการณ์อะไรไหม เพราะว่ามันต้องระบุไว้ในใบปหนึ่งตอนที่เราไปยื่นขอป.สามนะครับ ระบุว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ห่างไกลไหมอยู่โดดเดี่ยวไหมนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่ ที่เปลี่ยวที่อันตรายไหมอย่างนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาก็จะดูว่าสภาพบ้านของเราเป็นยังไงนะครับ มีทรัพย์สินมากน้อยขนาดไหน แก้วแหวนเงินทองอะไรเงี้ยมีเยอะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยอยู่อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลตัวเมืองหรือว่าอยู่ห่างจากชุมชน เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงที่น่าจะถูกปล้นชิงทรัพย์ได้ง่าย ก็ ก็นำไปด้วยนะครับ เรามีทรัพย์สินเท่าไหร่เราเอาไปอ้างให้หมดเลย นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาสิ่งที่ทุกท่านจะต้องทำ ในภาคของประชาชนก็คือต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือ อ่ะตรงนี้นะครับท่านจะต้องเดินทางไปที่อำเภอก่อนนะครับให้อำเภอทำหนังสือ ส่งตัวให้เราไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สถานีตำรวจนะครับที่ใกล้ที่สุดนะครับการพิมพ์ลายนิ้วมือเขาจะพิมพ์ทั้งสิบนิ้วนะครับเพื่อตรวจสอบอาชญากรว่าเราเคยต้องคดีอะไรมาหรือเปล่าครับเคยติดคุกเคยติดคดีอะไรมาหรือเปล่านะครับเคยทำผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับการพิมพ์ลายนิ้วมือทั้งสิบนิ้วของเราลงไปเนี่ยมันจะขึ้นข้อมูลมาให้หมดเลยนะครับ อันนี้ส่วนของข้าราชการไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าตอนที่ ท่านมาบรรจุ ข้าราชการนะครับท่านได้พิมพ์ลายนิ้วมือตั้งแต่ ครั้งแรก ที่ท่านมาบรรจุแล้วนะครับทุกท่านที่มีคดีติดตัวเนี่ยคือไม่มีสิทธิ์บรรจุข้าราชการอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ข้าราชการก็ ไม่ต้องทำนะครับในในส่วนของประชาชนเนี่ยต้องทำนะครับ พอพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จปุ๊บสถานีตำรวจก็จะส่งเอกสารการพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสอบเสร็จแล้วปุ๊บ ส่งมาให้ที่ ว่าการอำเภอแล้วก็ทำเรื่องขอป.สามต่อไปนะครับ อันนี้คือในส่วนของการเตรียมเอกสาร แต่นะครับพอเราเตรียมเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะไปถามสอบถามข้อมูลอะไรไว้เบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งยื่น นะครับการยื่นขอใบป.สามเนี่ยท่านจะต้อง ไปหาข้อมูลสิ่งเหล่านี้มาก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะขอใบป.สามนะ อันดับแรกนะครับให้ดูรุ่นปืนมาก่อนท่านต้องการที่จะซื้อปืนรุ่นไหนขนาดกระสุนเท่าไหร่ท่านจะใช้ปืนชนิดไหนถ้าเป็นข้าราชการก็เขาจะถามว่าโครงการอะไรส่วนของข้าราชการนะครับถ้าท่านจะเข้าโครงการท่านจะต้องดำเนินการยื่นเรื่องขอเข้าร่วมโครงการกับ โครงการนั้นๆก่อนเช่นเดี๋ยวปัจจุบันมีโครงการอะไรมีโครงการ Six Hour พี สามหกห้า โครงการปืนคอมมานโด โครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาติวงเล็บสกบอย่างเงี้ยท่านจะต้องส่งเอกสาร ไปที่โครงการนั้นๆก่อนนะครับให้เขาตอบรับในการเข้าร่วมโครงการของท่านให้เรียบร้อยก่อน ท่านถึงจะสามารถไปขอใบป.สามได้นะครับเพราะว่าในหนังสือเข้าร่วมโครงการนะเขาจะเขียนระบุไว้ว่าเราจะซื้อปืนขนาดเท่าไหร่ โครงการอะไรนะครับ เพื่อที่จะไประบุไว้ในใบป.สามอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของประชาชนนะครับ ที่ผมบอกว่าให้เลือกดูรุ่นปืนดูร้านนะครับ ให้ท่านไปศึกษาข้อมูลก่อนนะครับว่าท่านจะซื้อปืนรุ่นไหนขนาดไหนซื้อที่ร้านไหนจังหวัดอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็ก็จะซื้อที่กรุงเทพกันใช่ไหมครับถ้าอยู่อยู่ใกล้ๆผมก็จะมีจังหวัดอุดรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยร้านปืนขอนแก่นร้านปืนอุดรจะต้องระบุจังหวัดนั้นๆไว้ด้วยนะครับในใบป.สาม สมมุติท่านจะซื้อก๊อกสิบเก้า เจน ห้าสมมุตินะครับ ก๊อกสิบเก้า เจน ห้านะครับ ร้านปืนจังหวัดอุดรมันต้องระบุขนาดนะครับเช่นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาดเก้า มม.
ร้านปืนจังหวัด จุดๆๆนะสมมติว่าจังหวัดกรุงเทพก็ใส่เป็นร้านปืนจังหวัดกรุงเทพ นะครับ ระบุชนิดปืน ขนาดกระสุนปืนแล้วก็จังหวัดนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการก็ เขียนคล้ายๆกันนะครับแต่มันจะห้อยท้ายเป็น สวัสดิการนะครับถ้าเป็นสวัสดิการ กรมการปกครองก็ใส่เป็นสวัสดิการกรมการปกครองนะครับเราเข้าโครงการของอันไหนก็ใส่อันนั้นนะครับในใบป.สามต้องระบุไว้แบบนี้นะครับท่านจะต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนว่าท่านจะซื้อปืนขนาดไหนนะครับ ท่านถึงไปขอใบป.สามแล้วก็เตรียมเอกสารอย่างที่ผมพูดไว้ข้างต้นเนี่ยนะครับไปยื่นที่ที่ว่าการอำเภอท่านต้องมีเอกสารให้ครบท่านต้องมีคุณสมบัติให้ครบก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะไปยื่นแล้วก็ท่านต้องดูรุ่นปืนดูร้านค้าว่า แล้วท่านจะซื้อร้านร้านไหนถ้าเป็นข้าราชการก็ดูว่าจะซื้อโครงการไหนนะครับส่วนของข้าราชการไม่ต้องระบุร้านนะครับ ไม่ต้องระบุว่าเป็นร้านปืนจังหวัดไหนนะครับเพราะว่าในส่วนของโครงการเนี่ย ซื้อที่ร้านไหนก็ได้นะครับซื้อที่ร้านไหนก็ได้ ทั่วประเทศนะครับไม่ต้องระบุจังหวัดก็ประมาณนี้นะครับเพิ่มเติม ที่ผมตั้งโจทย์ไว้ตั้งแต่ตั้งหัวข้อไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าการขอใบป.สามนั้น ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก ยังไงนะครับ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากหมายถึงว่า บางทีบางอำเภอนะครับเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องการขอซื้ออาวุธปืนนะครับไปขอเท่าไหร่เขาก็เซ็นให้นะครับนายก็เซ็นให้ อยู่ที่ความสามารถในการพูดคุยพูดจาของแต่ละท่านนะครับในการเดินทางไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับคุยกับนายอำเภอดีๆให้ท่านเมตตากรุณาในการออกใบอนุญาตป.สาม ป.สี่ ให้เราในการซื้ออาวุธปืนครับอธิบายให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ให้นายอำเภอเข้าใจนะครับว่าเราจะนำปืนไปทำอะไรเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปืนจริงๆคนที่จะมีอาวุธปืนได้เนี่ยนอกจากจะมีคุณสมบัติครบทุกประการแล้วนะครับเขาจะดูคุณลักษณะนิสัยของเราด้วยนะครับว่าเรา มีอุปนิสัยแบบไหนถ้าเราเข้าไปแบบอารมณ์ร้อนหรือว่าเราไปโมโหเราไป โวยวายอย่างนี้นะครับ โอกาสที่จะได้ ครอบครองอาวุธปืนนั้นก็ยากเช่นกันนะครับออย่างที่ผมบอกนะครับท่านมีเงินแต่ท่านคุณสมบัติไม่ได้ท่านก็ไม่สามารถซื้อปืนได้นะครับท่านก็ต้องทำตามระเบียบครรลองคองธรรมที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ ส่วนอนาคตต่อไปการเปลี่ยนกฎเกณฑ์การเปลี่ยนตัวบทกฎหมายหรือระเบียบในการขอซื้ออาวุธปืนเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ค่อยมาติดตามในครั้งต่อๆไปแต่ว่าตอนนี้ ในเมื่อกฎเกณฑ์มันยังคงเดิมนะครับมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ต่างๆในประเทศไทยมาเนี่ยก็รอดูแล้วกันว่าทิศทางของการ กำหนดกฎหมายอาวุธปืนเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงโอเคนะครับถ้าท่านสงสัยในส่วนไหนในการขอใบอนุญาตป .3 นะครับก็ลอง พิมพ์มาสอบถามด้านล่างดูนะครับผมก็จะหาข้อมูลแล้วก็มาตอบทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ Channel จารย์เดียไว้ด้วยนะครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่คนนะครับก็จะถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับ จารย์เดียก็พยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนา คลิปนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ได้รับความรู้ในการ ใช้อาวุธปืนมากยิ่งขึ้นนะครับ Channel จารย์เดียก็ไม่สนับสนุนนะครับให้ ใช้อาวุธปืนที่ผิดกฎหมายนะครับขอให้ทุกท่าน พึงระมัดระวังนะครับห้ามไปหลงเชื่อหรือว่า ซื้อปืนออนไลน์นะครับบางที จะมีมิจฉาชีพนะครับเข้ามาโกงเข้ามาเพื่อที่จะแสวงหา ผลประโยชน์หรือว่ามาคดโกงนะครับ ทุกท่านจะสั่งซื้อปืนเนี่ยขอให้ซื้อปืนที่ ถูกต้องนะครับขอให้ใช้สติในการเลือกซื้ออาวุธปืนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับในรูปแบบของออนไลน์นะครับถ้าแบบเห็นปืนราคาถูกๆบอกว่าเป็นปืนหลุดจำนำอะไรเงี้ยนะครับผมเคยเห็นเยอะแยะในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับทุกท่านอย่าไปหลงเชื่อนะครับขอให้ทุกท่านใช้ สตินะครับในการ เลือกดูนะครับถ้าท่านจะจะได้ปืนมือสองจริงๆเนี่ย แนะนำว่าให้ท่านเดินทางไปดูตัวปืนจริงๆเลยดีกว่าหรือว่าแนะนำว่าให้ซื้อปืนมือหนึ่งที่ถูกกฎหมายดีกว่านะครับทำให้ถูกต้องตามระเบียบ เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จารย์เดียไว้ด้วยนะครับ เหลืออีกไม่กี่ Subscribe ก็จะ ครบ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับก็ เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับที่ ติดตามคลิปของจารย์เดียแล้วก็กดไลค์ให้ทุกๆคลิปแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคครับจารย์เดียขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แนะนำในการใช้อาวุธปืนในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ